ชาวลัคนาราศีสิงห์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งดวงดาวมีการโคจรยกย้ายราศีดังนี้ค่ะ วันที่ 4 พฤศจิกายนเวลา 10:21 น.ดาวศุกร์หมายเลข 6 โคจรยกย้ายจากราศีกันไปสถิตณราศีตุล และในวันที่ 9 พฤศจิกายน เวลา 10:46 น.ดาวพระเกตุหมายเลข 9 โคจรยกย้ายจากราศีพฤษภไปสถิตณราศีเมษ เรามาค่อยๆไล่เรียงกันนะคะ วันที่ 4 พฤศจิกายน ดาวศุกร์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีตุล ตรงกับเรือนสหัชชะค่ะ ในช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนสหัชชะของท่าน ท่านจะมีความสัมพันธ์ที่ดีและได้รับการสนับสนุนจากพี่ๆน้องๆของท่านนะคะ ซึ่งดูเหมือนว่าช่วงนี้พี่ๆน้องๆของท่านจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษด้วย หรือว่าได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความงาม เกี่ยวข้องกับศิลปะนะคะ ที่สำคัญก็คือเขาจะใจดีค่ะ นิสัยดี มีการเอาใจใส่ดูแลกัน มีความสัมพันธ์ที่อบอุ่น มีความสนิทสนมกันนะคะ ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากพวกเขาค่ะ นอกจากนี้ในส่วนตัวท่านเอง ท่านก็มีพรสวรรค์ในเรื่องของการเขียนหรือว่าการใช้ภาษาอย่างโดดเด่นค่ะ ไม่ว่าจะพูด ไม่ว่าจะสื่อสารอะไรก็มีความไพเราะ มีความน่าฟังนะคะ สามารถเขียนคอนเทนต์ เขียนเรื่องสั้น เขียนบทความต่างๆ ได้อย่างน่าอ่านมากๆเลยค่ะ และท่านก็จะมีความน่ารักนะคะ มีความเข้าถึงได้ง่าย คือจะพูดจะจาอะไรก็พูดเพราะเสียงหวาน ใช้คำสุภาพ มีไหวพริบในการสื่อสารในการสร้างความสัมพันธ์ สามารถเข้าหา สามารถพูดคุยกับคนใหม่ๆได้ง่าย และก็ทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจเมื่อพูดคุยด้วยกับท่านนะคะ ดังนั้นการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่นในช่วงนี้ก็จะเป็นไปอย่างราบรื่น เป็นไปอย่างสนุกสนานละค่ะ จะเท็กซ์ จะโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆเนี่ย คือจะราบรื่นแล้วก็เข้าใจกันได้ดีนะคะ รวมถึงการทำงานที่ต้องติดต่อกับลูกค้าหรือว่าต้องพูดคุยประสานงานกับ แผนกต่างๆองค์กรต่างๆก็จะเป็นไปด้วยดีนะคะท่านจะมีความสุขในการพูดคุยในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นค่ะดังนั้นก็เรียกได้ว่าวิถีชีวิตของท่านในจังหวะนี้จะเต็มไปด้วยความสนุกสนานเต็มไปด้วยความสุขค่ะและท่านก็จะชอบหากิจกรรมสนุกๆทำอยู่เสมอท่านจะมีเรื่องราวน่าสนใจเล่าให้กับผู้อื่นได้ฟังนะคะคือชีวิตจะมีสีสันนะคะมีการเปลี่ยนแปลงมีความแปลกใหม่ อย่างไรก็ตามก็มีเกณฑ์ว่าท่านอาจจะมีความรักมอบให้กับคนหลายคนในเวลาเดียวกันค่ะเนื่องจากว่า ก็ด้วยความน่ารักด้วยความเสน่ห์ของท่านแหละนะคะก็อาจจะ เผลอใจไปหลงไหลคนนั้นคนนี้ได้ง่ายแล้วก็เปลี่ยนใจเร็วเช่นกันค่ะ รวมถึงในเรื่องของการทำงานก็มีเกณฑ์ว่าท่านจะทำงานแบบสะดวกสบายนะคะหรือ อาจจะไม่ลงลึกไม่จริงจังนะคะหรือว่าชอบหาทางลัดหาวิธีง่ายๆในการทำสิ่งต่างๆค่ะ ก็ขอให้ท่านใช้ทักษะการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมของตนเองในช่วงนี้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนแล้วก็เพลิดเพลินกับความสนุกสนานในชีวิตอย่างเต็มที่นะคะ วันที่ 9 พฤศจิกายน ดาวพระเกตุโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ตรงกับเรือนสุภะค่ะ ในช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ในเรือนสุภะของท่าน ท่านจะมีทักษะในการเจรจาในการสร้างความสัมพันธ์อย่างโดดเด่นขึ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยปกติหรือว่าการเจรจาไกล่เกลี่ยนะคะ รวมถึงท่านมีความสามารถในการสื่อสารในวัฒนธรรมที่หลากหลายค่ะ ท่านสามารถสร้างความเข้าใจระหว่างคนที่มีความแตกต่าง ท่านมีไหวพริบ มีความสุภาพที่เหมาะกับการติดต่อกับชาวต่างชาติ และถ้าหากว่าท่านทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือการทูต ช่วงนี้จะเป็นเวลาที่ดีสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ที่สำคัญค่ะ และท่านก็มีความสามารถในการเลือกเพื่อนนะคะ หรือว่าเลือกคบหาคนได้ดีในช่วงนี้ค่ะ ท่านมีสายตาในการดูคนที่มีนิสัยดี มีความซื่อสัตย์ ท่านคบกับคนที่มีการศึกษา มีความรู้ เลือกคนที่จะให้ ผลกระทบเชิงบวกต่อชีวิตของท่านนะคะ และท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนจากคนดีๆรอบข้าง เรียกว่าช่วงนี้ท่านจะได้พบปะกับผู้คนที่มีคุณภาพ แล้วก็สร้าง connection ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตและการงานของท่านค่ะ นอกจากนี้นะคะในเรื่องการเดินทางไกลเรียกว่าช่วงนี้จะนำความสุขนำความโชคดีมาให้กับท่านเลยค่ะ การเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศจะเป็นประสบการณ์ที่ดีและน่าจดจำนะคะ จะทำให้ท่านมีแรงบันดาลใจ มีความสุขในระหว่างการเดินทาง เพราะว่าท่านจะได้พบปะผู้คนที่ดีนะคะ ได้รับประโยชน์ในระหว่างการเดินทาง เช่นอาจจะได้งานหรือว่าได้โอกาสที่ดีรวมถึงได้รับรายได้ ได้รับผลตอบแทนจากการเดินทางด้วยค่ะ ดังนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการวางแผนท่องเที่ยวหรือว่าการเดินทางไปต่างแดนนะคะสำหรับในเรื่องความรักนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าในช่วงนี้ท่านก็จะได้พบความรักระหว่างการเดินทางนะคะ หรือว่าได้พบกับชาวต่างชาติอาจจะมีความสัมพันธ์เป็นพิเศษนะคะ มีความรักที่ข้ามพรมแดนข้ามวัฒนธรรม หรือว่าได้เจอคนรักที่มาจากภูมิหลังทางวัฒนธรรมที่แตกต่างจากท่านนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็จะเป็นความรักที่มีความแปลกใหม่ มีความน่าตื่นเต้น ได้เรียนรู้ ได้รู้จักกับมุมมองใหม่ๆค่ะ และความสัมพันธ์กับครอบครัวของคนรักของท่านนะคะ ก็จะดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ พวกเขาก็จะชอบนะคะ จะยอมรับในตัวท่าน ท่านจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากครอบครัวของคนรักค่ะ ซึ่งก็มีเกณฑ์จะไปถึงว่า ญาติของเขานะคะ ก็จะแนะนำงาน แนะนำโอกาสดีๆมาให้กับท่านนะคะ และความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยก็จะเสริมสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคู่ของท่านด้วยค่ะ ดังนั้นช่วงเวลานี้ก็ขอให้ท่านเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆจากการเดินทางและการพบปะผู้คนนะคะ ขอให้ท่านมั่นใจที่จะออกไปสำรวจโลกกว้าง แล้วก็ให้เชื่อมั่นว่าความแตกต่างทางวัฒนธรรมจะเป็นของขวัญที่สวยงามในชีวิตของท่านค่ะ ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือไม่ทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 ได้แก่ วันที่ 2 วันที่ 6 วันที่ 8 วันที่ 9 วันที่ 13 วันที่ 14 และวันที่ 15 พฤศจิกายนค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ
สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ
และฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุขความเจริญ การงานก้าวหน้า มีเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพแข็งแรง จิตใจผ่องใส ตลอดช่วงเวลานี้ และตลอดไปค่ะ